เร่เข้ามาจ้า วันนี้เจ๊อยากกินยำซีฟู้ดพริกกะปินัว พูดเลยว่าสายแซ่บต้องห้ามพลาดค่ะ ทั้งน้ำยำ ทั้งหอมกะปิ รสชาตินัวที่เข้ากันมาก เย่เย่เย่อยากกินแล้ว แบบกรุบแบบฟิน พร้อมแล้วมาจดสูตรกันค่ะ โดยเราจะเริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบกันค่ะ หั่นหอมแดง โดยเจ๊จะหั่นขั้วออกก่อนค่ะ จากนั้นหั่นครึ่ง และค่อยๆหั่นให้เป็นชิ้นเท่าๆกันค่ะ หั่นผักชีฝรั่ง โดยหั่นรากทิ้งก่อนค่ะ และหั่นให้เป็นท่อนเท่าๆกัน หั่นไหลบัวเป็นท่อนประมาณหนึ่งนิ้ว หั่นจนหมดเลยนะคะ หั่นมะนาวเตรียมไว้ค่ะ เป็นซีกๆได้เลยแม่ เรียบร้อยก็เตรียมกุ้งกันค่ะ นำกุ้งใส่ในชาม ตามด้วยโซดา ใช้มือขยำกุ้งเพื่อให้โซดาทั่วตัวกุ้งทั้งหมดเลยค่ะ แช่ไว้ประมาณ สิบห้า นาที หั่นปลาแซลมอน เจ๊จะหั่นเป็นชิ้นเท่าๆกันค่ะ อันนี้หั่นได้ตามชอบเลยนะ ชอบแบบไหนจัดได้เลยค่ะ เริ่มยำกันเลยค่ะ นำกะปิใส่ในชามผสม ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา มะนาว บีบอีกหนึ่งค่ะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลปี๊บหรือว่าจะเป็นกะปิเนี่ยนะละลายเข้ากันดีเลยค่ะ จากนั้นใส่พริกแดงตำ พริกป่น คนให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยเครื่องซีฟู้ดต่างๆ หอยแครง กุ้ง แซลมอน ไหลบัว หอมแดง ข้าวโพดค่ะ อันนี้เจ๊ต้มมาแล้วนะทุกคน ฝานให้หมดฝักไปเลยค่ะ ระวังมือด้วยนะทุกคน ปิดท้ายด้วยผักชีฝรั่ง จากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีเลยค่ะ ตอนนี้คือเจ๊เนี่ยน้ำลายแตกไปหมดละ กลิ่นคือกระแทกสุดใจ เรียบร้อยก็พร้อมเสิร์ฟค่ะยำซีฟู้ดพริกกะปินัวสายแซ่บแบบเจ๊ก็คือถูกใจมาก ใครชอบกินยำเมนูนี้คือตอบโจทย์สุดในเวลานี้ค่ะทำขายได้เลยนะสูตรเนี้ยยังไงก็บอกต่อความอร่อยกันด้วยนะทุกคน เจ๊ขอไปกินยำก่อนนะหิวมาก
ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ